เอาเถอะ เดี๋ยว
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนเนาะค่ะ
มา
จ้ามื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน
เออนี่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  นี่นี่นี่อ่ะมา มานี่อ่ะ มานี่
ในตอนเช้าเนาะค่ะ
อ่ะ
เบิ่งเลยค่ะ
มานี่
พ่อลูกนะคะ โอ้โห วันนี้พ่อได้อะไรมาฝากลาเต้แต่เช้าเลยคะ
มาลูก
วันนี้ตื่นแต่เช้าเลย
ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องหันไปช่างเขา เฮ้ย
มื้อนี้อ้ายชายได้หยังน้อค่ะมาฝากลาเต้
โครงไก่เหมือนเดิม
ได้โครงไก่บ่
น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเอ้า
โครงไก่น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวค่ะทุกคน
จะรีบไปไหน
<laughs>
จะรีบไปไหน
บ่สนโครงไก่แล้วบ่น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวน่ะ
เดี๋ยวก็พอมันแห้งแล้วก็จะหิว
อืม
เราไปไล่จ่อยทำไมให้มันกิน
มาทักทายทุกคนนะคะ ใน
อย่าเพิ่งไปเลยกินข้าวก่อน
บรรยากาศยามตอนเช้าๆเนาะค่ะทุกคน
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนอย่างงอแง กินข้าวก่อน
เพิ่นบ่ค่อยกินเด้ออ้าย เห็นบ่น่ะ ตอนอันของเมื่อคืนน่ะยังเหลืออยู่
อย่าขึ้นไป จะรีบไปไหนกินข้าวก่อน
เออ กินข้าวก่อนเต้เอ้ย
เดี๋ยวมันจะจ่อยนะลูก นะ
เออ
อืมอืมเออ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 
พุ่นน่ะหอมแก้มพ่อเพิ่น โอ้ย
ไม่หิวเหรอ ไม่หิวเหรอพ่อกรอกปากนะถ้าไม่กิน พ่อกรอกปากเลยนะ
เจ้าโกโก้ไปไหนฮะ
เมื่อกี้อยู่แถวนี้แหละ นะ
บรรยากาศสดชื่นแจ่มใสนะคะ ทุกคนยามมื้อเช้าเนาะค่ะ
นะ กินก่อนนิดนึง เร็ว
ฟังเสียงนก เสียงกานะคะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป จะรีบไปไหนเด้อฮะ จะรีบไปไหน ไม่หอมไม่หอมพอแล้วพ่อให้กินข้าวไม่ได้หอมหอมพ่อ อ่ะกินไปเดี๋ยวเออนอนลงเออพ่อกรอกปากเลย เดี๋ยวดิ เออไป
ไม่กิน ลูกไม่กิน ไม่ต้องให้ลูกกินหรอกที่รัก
กินเออกิน
เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่กองอยู่นี่อาหารผู้ใดนี่หือนี่
ตั้งแต่เมื่อวาน
เออ
เป็นไร ต้องหมอให้หมอฉีดยา หมอฉีดยา เออ กินแล้ว อ่ะเออนอนกินนั่นแหละ
โอ๊ย ต้องให้พ่ออั่นป้อน
เป็นหมาขี้เกียจ
นอนป้อนจั่งซี้เลยบ่เต้ <laughs> ดีค่ะ
ไม่กินข้าว ครับไปแล้วนะ อืม กินไป เดี๋ยวมันจะเนี่ยไม่มีพุงเลย
เออ พุงไม่มีแล้ว
อืม อืมนอนกินอ่ะสบายเลยอ่ะเดี๋ยววันหลังจะฉีดซื้อสลิงมาฉีดให้ เหมือนแมวป่วยอ่ะ อืม อืม
พอแล้วแหละ
นะมันก็กินอยู่แต่มัน มันรำคาญพ่อไงก็เลยกิน
อืม ที่จริงก็บ่อยากดอกแม่นบ่เต้
รำคาญพ่อบังคับ อ่ะลูกนะ กินให้หมดเลย เดี๋ยววันหลังวันหลังต้องเอาอาหารเปียก ฉีดเข้าลำคอเลย
อืม
อืม เตะ เตะเตะ
เห็นบ่นั่นได้ยินเสียงหยังบ่หั้น มันเสียงนกอิหยังน้อคือร้องม่วนแท้
มาแล้ว ช่างมันลูกช่างมันไม่ต้องไปสนใจมัน
อืม ดูค่ะ
อ่ะเอาลูกอ่ะ เตะเตะ เตะเตะ เอาไปให้บอกจอยกันนะ เดี๋ยวไปโยนให้จอยหมดเลยนะอาหารเนี่ย
จ่อยก็ไม่มากินแล้วเนาะจ่อยน่ะ
มันมาไม่ได้ไอ้พวกนี้ไล่มันไปหมดแล้ว
เออ เหลืออาหารตั้งเยอะ
อ่ะลูกอ่ะ เตะเตะ
ไก่สองตัวนี่ใครจะได้กินนะ ไก่สองตัวเนี่ยฮะ
ไม่เก่าแล้วไปละ ไปเที่ยวแล้วไปแล้ว โอ้ย หน้ามืดเลย
ค่อยๆลุก อย่าลุกเร็วดิ
อยากเจ้ามันอยู่ในนี่
เอ้า ว่ามันตายแล้วบ่
บ่ว่ายน้ำ
โอ๊ยอ้าย
เบิดกระทายแล้วแต่ มันขี้เกียจมันตกลงไป
อืม ตูอึ่งอ่าง อุ๊ย ที่รักย้าน
ย่านหยังเดินเนี่ย
อุ๊ย
ไป เอาไปหลายรอบแล้วยังเข้าบ้านอีก
เออ โอ้ ๆ <laughs>
เฮ้ย
เอ้า อ้าย โอ๊ย ไปไสล่ะบาดนี้
นี่ไม่ใจ ฝุ่นไปทางรถ
อัน อึ่งนะคะทุกคน อึ่งอ่างน่ะแหมค่ะ เพิ่นไปเข้า อั่น รองเท้าลำไยซุมื้อซุมื้อ ก่อนสิใส่นี่ต้องมาสั่น
นี่นี่นี่ นี่นี่
เออ ต้องมาสั่นก่อนหั้นแหมค่ะทุกคน
ดูเลขก่อนนะ
โอ๊ย อ้ายพอแล้ว
เบิ่งเลขก่อน หึเลขหยังนี่มันไข่ตัวเนี่ย
เป็นไข่อึ่งแม่ไข่บ่
อืม มันไข่
ใส่เบิ่งนำแหน่
เนี่ยมันพองเลยนะเลขหยังเบิ่งเนี่ยเบิ่งเลขเอาพี่น้อง
มีหยังน้อมีตัวใดน้อนี่
คือเลข
เอาท้องท้องเพิ่นลายๆฮะ
สามหรือเลขแปดนี่เอาเลขสามเนี่ยเลขสามกับเลขหยังนี่เดี๋ยวโอ้หลายเลขเลยสามกับแปดกับหกบ่หึ
อืมคือสิหลายโตแท้
นั่นน่ะนะจังสีนะสามกับแปดกับหกนี่แหละสามหกแปดบ่ฮะลูกมาบอกเด็กบ่คือมาสูงมือเด้
<laughs> เพิ่นพองโตแล้วปะปล่อยเพิ่น
ไปไปอยู่กับ
อืมเบิ่งเพิ่นเจ้า
ไม่ให้บักเต้เห็นไหม
ลาเต้น่ะ
บักเต้กัดเอาเด้
เบิ่งแหน่ค่ะทุกคนนี่ไก่ไก่ตุ๋นเพิ่นตุ๋นไอ้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเห็นไหมคะเออน้องหมาก็บ่กินนะคะ ตุ๋นเปื่อยๆเห็นไหมคะเบิ่งพู้นเพิ่นไปนอนเล่นอยู่ผู้เดียวอยู่พู้นมาทักทายทุกคนนะคะ บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะทุกคน มื้อนี้ก็ไปทำงานคือเก่าเนาะค่ะ สู้กันต่อไปค่ะทุกคนไปทำงานคือเก่าค่ะ อ่า โอเคเนาะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ มาทักทายทุกคนค่ะลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยเนาะค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย